โอ้เมื่อวานนี้ก็ ต้องยกให้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยแม่ลีหมิงนี่อยากจะตบหน้าไปเองเหมือนโดน คุณหมาเอ้ยไม่ใช่คุณม้าเนี่ย เขาจรบนะฮะ แม่ทำไมต้องใช้ความรุนแรงขนาดนี้นะครับดีหมิงก็เฝ้าติดตามอ่านเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเสียเวลาจริงๆนะครับอ่ะมาเรื่องที่จะตบหน้าตัวเองก็เพราะว่า ญี่ปุ่นนะครับเมื่อวานนี้นั่งรอถึงตีสองหลังจากภาคคู่ นะครับคู่อะไรนะจำไม่ค่อยได้นะฮะ เมื่อวานนี้ก็ดูเบลเยียม นะฮะตกรอบ จากโครเอเชียนะครับ แล้วก็ แคนาดาก็ร่วงไปละนะครับแคนาดานี่โดน ทีมจากโมร็อกโกนะครับ ตอนนี้ได้มาละ10ทีมนะครับเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยฮอลแลนด์เจอสหรัฐอเมริกาอาร์เจนตินาเจอออสเตรเลีย พอวันอาทิตย์เนี่ยฝรั่งเศสเจอโปแลนด์แล้วก็อังกฤษนะครับเจอเซเนกัล นะครับ วันจันทร์ญี่ปุ่นเจอโครแอตนะครับแล้วก็ วันอังคารนะครับสเปนนะเจอโมร็อกโก ส่วน บราซิลกับโปรตุเกสจะเจอใคร เดี๋ยวคืนนี้รู้กันนะครับเอาละครับ ญี่ปุ่นนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับเพราะว่าลีหมิงพอพากเสร็จกลับมาตีสองเนี่ย ดูครึ่งแรกโอ้โหโดนยิงนำไปก่อนนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นนี่หาบอลไม่เจอครับวิ่งไล่กันโอ้ยดูแล้ว มันจะเอาอะไรมาชนะวะประกอบกับร่างกายเริ่มอีบัดอีโรยครับดิ้งมาเยอะนะฮะ ก็ นอนดีกว่านะครับขึ้นไปนอนวันตีสามกว่านะครับตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเปิดมา ทำไมมันมองไม่เห็นวะ อ๋อลืมไปไม่ได้ใส่แว่นฮะสายตายาว <laughs> หาไหมนะฝืดๆยังไงชอบคนนะหักหาหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ก็ โอ้ตื่นเช้าขึ้นมานี่ อารมณ์ไม่ค่อยดีเลยครับเพราะว่า ดูบัญชีแล้ว <laughs> โอ้แทงโมร็อกโกกันเยอะเหลือเกินนะครับ แคนาดานี่ก็หมูหมูจะเป็นเจ้าภาพ4 ปีข้างหน้านะครับเอาวันนี้ดีกว่าแฮนดิแคปเนี่ยมาแล้วครับ อุรุกวัย นะเป็นต่อประมาณ1เสาไฟฟ้ากาหน้านะครับต้องยิง1ลูกได้หูหนึ่งนะฮะคนงงอะไรมันต้องมีหูนะได้จมูกไม่ได้เลยครับจมูกไม่ได้ครับจมูกมีข้างเดียว นะฮะแล้วก็โปรตุเกสเหมือนกันเลยกับเกาหลีนะครับ แฮนดิแคปเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ ลีหมิงดูแล้วเกาหลีวันนี้ต้องทุ่มสุภกำลังนะครับ นะยังไงก็ต้องยันแล้วก็เอาชนะให้ได้นะครับแต่ดูแล้วใช้แรงเยอะนะครับโปรตุเกสวันนี้เอาสำรองสบายๆแล้ว ก็ตามเชิงนะครับเกาหลีไม่แพ้นะฮะ ขณะที่กาหน้ากับอุรุกวัยลีหมิงว่าอุรุกวัยยังไงมันก็เก๋ากว่านะฮะก็เอา อุรุกวัยกับเกาหลีนะครับแล้วก็เซอร์เบียนะเซอร์เบียกับสวิตเซอร์แลนด์ เฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินเซอร์เบียนี่แม่มาฟอร์มดีครับ นะเตะรอบคัดเลือกนี่โอ้โหแจ่มแจ๋วเหลือเกินมันเล่นจริงไม่ได้เรื่องเลยหมูมากมี1คะแนนวันนี้ต้องชนะ ก็ ยังอยากให้เซอร์เบียเข้าไปนะครับนะสวิตเซอร์แลนด์ ก็เล่นดีนะครับแต่เซอร์เบียมันมีของอะแต่ว่ามันยังไม่ปล่อยของไงมันจะมาปล่อยเอานัดสุดท้ายเปล่านะครับ ส่วนบราซิลคาเมรูนดีวิงว่าบราซิลไม่น่าจะชนะเหมือนกันนะครับ ก็สบายๆละนะครับคาเมรูนก็ยังชนะได้นะครับยังมีโอกาสลุ้นอยู่ก็ดูบอลให้สนุกนะครับจบบอล4คู่แล้วนะเขาเรียกว่า I like you นะครับ I like you ก็อะไรอุรุกวัยโปแลนด์เซอร์เบียแล้วก็บราซิลนะครับ พรุ่งนี้นะครับดีหมิงจะอยู่ที่ เกาะช้างเดี๋ยวจะมา ฟันธงคู่ฮอลแลนด์กับเซาท์แอฟริกาและก็อาร์เจนตินากับออสเตรเลียนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ดูกันเยอะๆหน่อยครับถ้าจากนี้เนี่ยรอบ16ยังดูกันไม่ถึง100คนนะ เลิก <laughs> โอเคก็ไม่ได้ลงทุนเลยการตัดต่อเลยโอเคขอบคุณครับ มาดำน้ำกับหลีหมิงนะ 0819146346 มีความสุขกันมากๆไปแล้ว